สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้พี่เป้มีข่าวดีมาบอกด่วนนะคะ ใครที่เช็คสถานะแล้วขึ้นว่ารอผลการตรวจสอบนะคะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะเข้าไปตรวจสอบสถานะของตัวเองแล้วว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ เข้าไปตรวจสอบสถานะแล้วขึ้นอยู่ว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบวันนี้พี่เป้มีคำตอบมาให้นะคะ ว่าเพื่อนๆจะได้เงินวันไหนนะคะ เมื่อกรมประชาสัมพันธ์เขต 7นะคะ ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความนะคะว่า ถึงเช็คทั้งวันทั้งคืน 8 9 และ 10 เมษายนนี้ ก็จะได้เฉพาะคนที่ผ่านเกณฑ์แล้ว 1,600,000 คน และใครที่ตรวจสอบแล้วว่าขึ้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบจะได้เงินในช่วงวันที่ 13 14 และ 15 นะคะ จะจ่ายจนกว่าจะครบ 9 ล้านคนนะคะ คนที่ไม่ได้ ในวันที่ 8 9 10 และไม่มีสิทธิ์เท่านั้นที่เขาจะแจ้งเตือนทาง SMS ว่าคุณไม่ได้ รับการช่วยเหลือการเยียวยาในครั้งนี้นะคะ ของเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ขึ้นคำว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ นั่นแสดงว่าเรามีสิทธิ์แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ และลุ้นไปด้วยกันวันที่ 13 14 15 ว่าเราจะได้รับเงิน 5,000 บาทนี้หรือไม่นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ได้เงินแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ พี่เป้ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านจะเป็น1ใน 9 ล้านคนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆนะคะ เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์เยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่เป้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ